ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมให้ชมสุดยอดแห่งเหรียญขององค์บูรพาจารย์ที่หายากมากเหรียญนี้ ซึ่งเป็นพระกรรมฐานนะครับ สายองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระที่ท่านมีชื่อเสียงมากอีกรูปหนึ่งนะครับ นั่นก็คือองค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกบุญประทายข้าวปี 54 นะครับ วัดป่าบ้านตาด อุดรธานีนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่จะสร้างด้วยโลหะเนื้อทองฝาบาตรนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับ ครึ่งองค์ จารึกข้อความหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับ เหรียญนี้ห่วงด้านบนสึกเล็กน้อยแต่ไม่ได้มีผลต่อเหรียญเลยนะครับ ยังมีความเข้มขลังงดงามและครบองค์ประกอบทุกอย่างนะครับ พลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญประทับยันต์อยู่ด้านบนและตรงกลาง และก็มีตอกโค้ดสำคัญอยู่หนึ่งจุดนะครับ เจอข้อความละชั่วทำดี ทำจิตให้บริสุทธิ์นะครับ วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรนะครับ ที่ระลึกงานบุญประทายข้าว 2554 และก็มีเครื่องหมายดอกจันด้านทั้งสองด้านนะครับ งดงามคมชัดและเข้มขลังด้วยบารมีองค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ซึ่งท่านเป็นพระกรรมฐานนะครับ และพระสายป่านะครับ ซึ่งเป็นพระสายองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระที่รู้จักและศรัทธากันอย่างกว้างขวางนะครับ ขอบคุณครับ